กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สำหรับในคลิปนี้นะครับ มันคือเหตุบังเอิญนะครับที่ผม ได้เดินมาหลังบ้านแล้วมาเจอกับ ถุงกระสอบ ถุงนี้นะครับ แล้วผมได้ค้นพบ สิ่งดีๆที่อยู่ในถุงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าผมเจออะไรของดียังไงนะครับ คือ ผมได้เอา ถุง เป็นถุงขี้วัวนะครับมาวางทิ้งไว้แล้วลืม ทิ้งไว้ น่าจะประมาณ2เดือนได้นะครับ2เดือนกับ3เดือนได้นะครับ แล้วก็ วันนี้เราได้มาเจอนะครับกลับกลายเป็นว่า ถุงขี้วัวที่เราเอามาวางไว้นะครับแล้วลืมนะ มันกลายเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยนะครับ กลายเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีเลยนะครับคือเขาหมักเองเลยธรรมชาติเราไม่ได้ไป จัดการอะไรเขาเลยนะครับผมวางไว้เฉยๆนะครับ สังเกตดูนะครับ เขามี สัตว์นะครับ พวกแมลงนะครับ แมลง มีกิ้งกือนะครับมีพวก ด้วงนะครับ มาช่วยในการย่อยสลายขี้วัว ในถุงกระสอบนี้นะครับ กลายเป็น อินทรีย์วัตถุชั้นเลิศเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆคงจะทราบดีแล้วนะครับว่าถ้าสายเกษตรอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยคือสิ่งสำคัญเลยนะครับ เราจะหมักปุ๋ย ใช้เองนะครับไม่พึ่งพาสารเคมีหรือพึ่งพาให้น้อยที่สุดนะครับผมสำหรับสายอินทรีย์อย่างเราๆก็ถือว่า ผมได้เจอวิธีการ หมักปุ๋ยนะครับหมักปุ๋ย แบบง่ายที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องไป วุ่นวายอะไรเลยนะครับ เพียงแค่เอา กระสอบขี้วัวนะครับ มาวางไว้ อ๋อลืมไปนะครับเพราะว่าผมคือช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับเป็นฤดูฝนพอดีนะครับ คือฝนก็ น้ำนะครับความชื้นทำให้ มีการย่อยสลายที่เร็วขึ้นนะครับ ฉะนั้นวิธีนี้ผมคิดว่าถ้าเรานะครับเอา ขี้วัวนะครับ ใส่ถุงไว้เช่นนี้แหละครับแล้วก็ ใช้น้ำรดนะครับในช่วงที่เป็นฤดูฝนในช่วงที่เป็นฤดูร้อนนะครับ ฤดูหนาวนะครับ ผมว่า เขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักได้ เช่นนี้เหมือนกัน นะครับ ก็ถือว่าผมโชคดีนะครับได้เจอวิธีแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ ช่องช่างหนึ่งชาวสวน ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ